สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับวันนี้นะครับแม็กก็อยู่กันที่โชว์รูม Ford พระประแดงเลยนะครับ มีรถ 2 รุ่นนะครับ สีเดียวกันเลย ต่างกันที่เกียร์นะครับ กับออปชั่นภายในนะครับ ฝั่งซ้ายมือแม็กนะครับ Open Cab XL Plus ค่าตัวจะอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ Open Cab XLS นะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 794,000 บาทนะครับ เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็อะไรที่มีอะไรที่ไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวแม็กจะเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายก่อนละกัน ฝั่งซ้ายนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่า เขาจะไม่ค่อยนิยมเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้งด้านหน้าแล้วก็ กระจังหน้าเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟหลอดนะครับ หรือไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับ สกู๊ปนะครับ เลือกได้นะครับ ติดได้เหมือนกันเลยทั้ง 2 ตัวนะครับอ่ะ กระจังหน้าเปลี่ยนได้เหมือนกันทั้งคู่อีกนะครับ ไฟนะครับ ไฟฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นไฟหลอด ฝั่งขวานะครับจะเป็นไฟ multi-reflector แบบ LED หรือไฟ LED นั่นเองนะครับ ด้านบนสกู๊ปอย่างที่บอกว่าแปะได้เหมือนกันนะครับ ถอดออกได้เหมือนกันครับ แต่งได้เหมือนกัน ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับที่แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ ในรุ่นของ XL Plus นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ XLS นะครับจะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนั่นเองนะครับก็จะได้ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาแล้วนะ1จุดแล้วนะที่แตกต่างนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตานะครับก็จะคล้ายกันเลยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ คันนี้มีการติดตั้งซุ้มล้อเพิ่มเข้ามานะครับคันนี้จะไม่ติดนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะคันไหนชอบนะครับ ก็ติดซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบปักหมุดหรือแบบเรียบก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ ใส่แม็ก 18 เหมือนกันนะครับ สีแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ฝั่งขวามือนะครับจะเป็นแม็กลายมาเวลสีดำแดงนะครับ พร้อมกับยางซูแม็กฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นแม็กลายมาเวลสีดำม่วงนะครับ มาพร้อมกับยางซูแม็กอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้แตกต่างกันอยู่นะครับ แก้มข้างนะครับ จะเป็นโลโก้เทอร์โบเหมือนกันต่างกันที่สีโครเมียมกับสีดำนะครับ ระบายความร้อนได้เหมือนกัน กระจก อีกหนึ่งจุดแตกต่างนะครับ กระจก ฝั่ง XLS จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นกระจกปรับมือนะครับเหมือนกัน ฝั่งซ้ายมือจะเป็น สีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับ ในรุ่น XL Plus นะครับ โอเค ด้านข้างเหมือนกันเลย ติด roll bar เหล็กได้เหมือนกันนะครับอ่ะ มาดูท้ายกระบะกันบ้าง ว่าแตกต่างกันไหมนะครับ ตอนนี้นะครับในรุ่น Next Gen ของเรานะครับ ตัว XL Plus เริ่มมีบันไดข้างมานะครับ พอมันมีบันไดข้างเข้ามา คราวนี้ มันก็เลยคล้ายกันชนกัน แต่บางตัวก็จะมันยังไม่มีนะ มันจะมีเป็นล็อตๆนะครับ ท้ายกระบะนะครับทั้ง2ตัวเหมือนกันเลยครับไฟเบรกอยู่ตำแหน่งเดียวกันมือเปิดนะครับ แล้วก็ใส่ liner ให้แล้วเหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายนะครับเอาฝั่งขวาก่อนฝั่งขวามือแม็กมีการใส่ครอบนะครับฝาท้ายหรือว่า เขาเรียกว่า กรอบฝาท้ายนะครับแล้วแต่ลูกค้าบางคนเรียกแล้วกันนะครับเว้นโลโก้ฟอร์ดตรงกลางนะครับมีฟอนต์ FORD นะครับเหมือนด้านหน้านะปั๊มนะครับตัวนี้ติดเพิ่มเติมได้นะครับเป็นอะคริลิกเหมือนกันเด๊ะๆเลยไฟท้ายไฟหลอดหรือไฟไส้เหมือนกันนะครับในรุ่น XL Plus จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับอันนี้ติดตั้งกันชนท้ายเหล็ก TT Outlander นะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ต้องฝั่งซ้ายมือสิฝั่งซ้ายมือนะครับไฟเบรกอยู่เหมือนกันจะไม่ได้ติดอะไรเข้ามานะครับจะมีโลโก้ XLS นะครับแต่ว่าความพิเศษของเขานะครับโลโก้ Ford นะครับจะมีกล้องมองหลังที่ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในก็คือมีกล้องมองหลังให้นั่นเองนะครับในรุ่น XLS นะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งอะคริลิกได้เหมือนกันกันชนท้ายในรุ่นนี้มีให้นะครับส่วน XL Plus จะไม่มีคันนี้มีการเปลี่ยนกันชนท้ายเป็น กันชน GT Outlander เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าคู่แฝดเลยวันนี้แต่งหล่อเหมือนกันเลยมาให้ดูนะครับกับจุดแตกต่างกับราคานะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับถนัดเกียร์ธรรมดานะครับ XL Plus นะครับแม็กแนะนำเลยตอบโจทย์น่าใช้ถ้าใครนะครับขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะครับมองหารถเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นนะครับกับรถแคปนะ XLS ตอบโจทย์แน่นอนนะครับมาแทนตัว XLT นั่นเองนะครับ และก็โปรโมชั่นและแคมเปญนะครับใครกำลังมองหาโปรโมชั่น 0% อยู่นะครับมีให้แน่นอนนะครับมีที่นี่นะที่ฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับหรือว่าชุดแต่งรอบคันนะครับก็จัดให้นะครับหรือใครกำลังมองหาส่วนลดพิเศษนะครับรถหนักๆรถจุกๆนะครับที่นี่จัดให้แน่นอนนะครับยังไงนะครับก่อนจะจากกันนะครับแม็กก็ฝาก 2 รุ่นนะ XL Plus และ XLS ไว้ด้วยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นและแคมเปญนะครับใครสนใจนะครับทิ้งเบอร์โทรหรือไลน์ ID ไว้ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับหรือว่าโทรมาที่ 082-002-0511 นะครับสายด่วนนะเดี๋ยวแม็กจัดโปรโมชั่นและแคมเปญให้แน่นอนนะครับยังไงวันนี้ฝาก2รุ่นนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปชมคันไหนนะครับแล้วก็ แต่ละรุ่นนะครับมีอะไรแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ